สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูง Channel นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศดีเลยมานั่งตรงเปนะคะ อีสานเรียกอู่ <laughs> เปหรืออู่นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็มานั่งดูลูกเล่นนะคะ ก็เล่นตามภาษาเด็กเนาะก็นั่งเฝ้านั่งดูนะคะ บรรยากาศก็ดี มีน้องหมาหลายตัวรอบล้อมอยู่รอบตัว ไหนล่ะอีกตัวนึง <laughs> มีแต่น้องหมา น้องไม่เล่นนะลูก นี่นะคะ ชีวิตอีสานบ้านนาของเรา แบบนี้แหละค่ะ นี่มีข้างๆนี่นะคะ ส่วนนู้นก็เห็นไหมคะเดินบ้าน อันนี้บ้านอานั่นก็บ้านพวกเรานะคะ ก็เดินไม่ไกลกันนะคะ ไม่กี่นาทีก็ถึง นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลานกลงคลิปนะคะ น้องทำอะไรลูก มานี่มา กินอะไรคะ คนอะไรชอบกินมะยมเปรี้ยว เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหมบกัดน้องดอกมัง หนูอย่าทำน้องนะ มานี่มา มาเล่นข้างหน้ากับแม่นี่มา นี่ อย่าใกล้พี่หนูมากนะลูก พี่หนูดุนะ ดูผมค่ะ เอาหินโรยผมตัวเอง น้องอย่าไปใกล้ กาแฟอย่าทำน้องนะเนี่ยอันนั้นก็มาอีกตัวหนึ่ง ชื่อข้าวเม่า น้องนี่ ดูดิพี่เมาไปไหน ดูดิเนี่ยเมาไปแล้ว โอ้ย เมางอนน้องแล้ว น้องไม่ไปตามพี่เมา นับดาว เฮ้ยค่ะดื้อซน เห็นพี่เมาไปก็ไปตามเอาไป น้อง ดูค่ะ
มีเอาอมให้มันจังบ่มีสารพิษ
ไม่เถอะ เออเบิ่งเด้อมันเอาไปดูเพิ่น
โอ้ยอย่าอมบ่ตันยาสีฟันคอเกต
เพิ่นสิมากเหรอ
บ่มักแล้วมันบ่หวานเนาะ
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
จ้า
จักได้พี่เอามัก
จ้าก่อนค่ะจ้าอาปากค่ะ
เบิ่งน้ำตา
มันหืนเลย
กำลังออกฤทธิ์จักดอกมาก
เบิ่งยำ
ยังไงลูก
อีลูกแก้เจ็บคอลูกแก้เจ็บคอ แก้เจ็บคอเนาะ น้องกินอะไรคะ ฮะ น้องกินอะไร
เบิ่งเขียว
กินแล้ว
เบิ่งปอกปอก
เอาคำแค่หน้าด้วยค่ะ
ทำไมมีน้ำตาเนี่ยนอนตื่นเนี่ย ใครทำน้อง แม่ทำเหรอ
แม่บอกนี่แม่ทำ
<laughs> เอ้ยบอกเห็นนะเอ้ย
อร่อยไหมคะ
คือสิเครียดคักเนาะ
อร่อยไหมน้อง
อร่อยละกินนะ
ได้ยินไหมยายถาม
เนาะ <laughs>
เอาอีกแล้ว
เม็ดเดียวพอแล้วลูก
มาถ่าย
เอาอีกเหรอ
พอแล้ว
คืนหน่อย
พอแล้ว
ตาโอ้ตาลูกกู ถือไว้ถือไว้
ว้า
<coughs> คืนเลยหน่อยอันนั้น
บ่ฮู้จักหึนบ่ฮู้จักหินเด้อลูก หั่น
มันเย็นมันเย็นคอไอ้สัน เย็นคอ
แต่ละทุ่มเสือแม่นิสัยบ่ดี
ห่อไม่ยายจะละห่อ
เบิ่งเฮ็ดนา จ๊ะเอ
เอ้ย
สวยจังเลยค่ะ
เออบัวห่อปลาเมา เท้าเบื่อให้กินละเท้า
สวยจังเลย
อีแม่เจออันมะพร้าว
ทำไมเคี้ยวกินก็ได้เหรอลูก
นั่งกูกันเคี้ยวกินอยู่
คายแล้วได้อะ คายหรือสิเลย
มาให้ยายมาให้ยายน้องเอามาให้ยาย
ให้ยายจิ้วอม
บ่คาย
ไหนเอามาให้ยายไหนไหนอยู่ในมันบอกอายดิหน่อยไหนยายดูสิ
กิน
ไหนอ้าปากให้ยายดูก่อน
อ่ะ
อ้าเหรอคะมา รักก่อนรักก่อน
แพมเพิร์สเต็มตูดอยู่
รักก่อนค่ะ
เอาเกี้ยวไปก็เอาแม่ ก็ใบบัวป่ะ
โอ้ยเหม็นจังเลยนี่โอ้ยเหม็นคนเหม็นคนน้อยๆนี่เหม็นคนนี่ได้นี่
<laughs> มะพร้าวเถอะ
จักใหญ่
เดี๋ยวว่า เก่งตะเฮิงเหรอวะ
เป็นนะโอ้
ก็ไปซีไปโก้บ้างละแม่
ย โอ้ย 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 ไปกันเลยแล้วไอ้ซองไปพูดละไอ้ซอง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับไห่ปุ้ยผู้
จัก
โอ
เลย
้
จักมันไปเถอะ
ไปโรงเรียนก็กินแล้วก็นอนผู้กะแกไป
ลูกก็ไป ลูกไปแล้ว
มาละพังเพศ
อะไรคะเอามานี่เขาบอกขี้ดอก
แล้วก็ขี้ของน้อง
รถมือเขาบอกขี้ดอก
เขาขี้ของน้องได้อะ
ลูกไปเยอะ
หลังบ้าน
อร่อยแล้ว
นี่ถ้าช่วงที่มี
เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนสิ
เม็ดบัวนี่ก็เต็ม นี่มีผักบุ้งนะคะตรงนี้ เห็นไหมนี่ หลังบ้าน ช่วงนี้ไก่ก็อยู่ใน อะไรนะคอก ไปไหนหมดแล้วไก่อ๋อไม่ไปอยู่ตรงโน้น นี่ ตกเย็นมามันก็จะเข้ารัง นี่ อยู่บ้านบ้าน บรรยากาศดีทั้งวัน ลมวอยๆนะคะนี่ เดี๋ยววันหลังจะพาไปหาหน่อไม้ นี่นับดาวเล่น แก้วน้ำหมดแล้วค่ะทุกคนนะ
ทำยังไงทำยังไง
<laughs>
ทำยังไง
เด็กน้อยเพิ่งตื่น นอนรอบแรก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะ ถ้าออกไปข้างนอกอะไรก็ มาถ่ายคลิปเก็บคลิป เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ เดี๋ยวช่วงไหนแบบ เขาเรียกนะ เดี๋ยวช่วงที่อยากกินแกงหน่อไม้เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายคลิป ตอนไปหาหน่อไม้มา <laughs> แต่ที่ตลาดก็มีนะคะ หน่อไม้สด ก็มาแกง แต่เราไปหาเองก็แบบ สนุกอีกแบบนึง ก็ประมาณนี้นะคะ อ๋อ บรรยากาศ นี่ทำ อะไรก็ได้นะเนี่ย ข้างหลังบ้านเนี่ย สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เสียงก็เจ็บคอนะ